อย่างที่บอกว่า sustainability เป็น keyword สำคัญของ TTALAB เราก็จะทำโครงการไปเรื่อยๆ เพราะเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำอยู่ว่ามันดี ผมไม่ได้มองว่าใครจะสนใจโครงการมากน้อยขนาดไหน แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ มันคือสิ่งที่ดีสำหรับประเทศ สิ่งที่ดีสำหรับเด็กรุ่นใหม่ สิ่งที่ดีสำหรับคนที่อยากจะลงทุนและอยากจะช่วยประเทศ ผมก็เลยมองว่าต่อให้ใครสนใจไม่สนใจยังไง ผมก็ต้องทำต่อๆไป ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆ ของคนไทยคนหนึ่งที่อยากจะให้ประเทศของเราเนี่ยพัฒนาไปใน way ของเรา แล้วก็พัฒนาแบบยั่งยืน TTALAB เนี่ยก็เหมือนเป็นห้องห้องหนึ่งที่เราอยากมาแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน วันนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความคิดที่แตกต่างระหว่าง generation มาก วันนี้มันมีไอเดียดีๆ หลากหลายในตามภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน หลายๆ ก็เอามา blend กันมาแชร์กัน เขาให้ความรู้ใหม่กับผม ผมให้ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตกับเขา การที่เราจะ sustain วิถีชีวิตของความเป็นไทยได้เนี่ยเราก็ต้องให้ข้อมูลปลูกฝังเขาว่าอะไรที่เป็นไทยที่ดีอยู่แล้ว เราควรรักษาไว้ แต่ในเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามาเราเอามา adapt เรียนรู้ให้ใช้ว่าอ๋อมันมีแบบนี้นะที่จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่อย่าลืมวิถีของความเป็นไทย วิถีของคนไทย ซึ่งอันนี้มันคือจุดเด่นของประเทศไทย